สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเวฟร้อยสิบไอปีศูนย์เก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แผ่นป้ายมีนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี หกหก สิงหา ปลายเดือนนะ โดยรวมรถเดิมครับ ริ้วรอยมีบ้างนะ ริ้วรอยมีนิดๆหน่อยๆตามการใช้งาน ไฟเกียร์สองไม่ขึ้น หลอดไฟท้ายขาดนะครับ เป็นรุ่นสตาร์ทเท้า ให้ดูกัน แปลงท่อมานะครับ ก็ประมาณนี้ สตาร์ทติดง่ายเลย ป้าย ป้ายกรุงเทพนะครับ เครื่องร้อนๆขับดี เครื่องแห้งดี มีรอยตามการใช้งาน อืม เอ๊ะ ประมาณนี้ โอเคครับ